เอาละครับท่านผู้ชม
What I say you must obey.
ตอนนี้ก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ กรรมการก็บอก
Good luck to both of you.
นะครับว่า ต้องเชื่อฟังคำสั่งกรรมการนะครับ ส่วนมุมแดงนะครับก็คือปีเตอร์ มุมแดงก็คือ ปีเตอร์พ่อบ้านอเมริกานะครับ ส่วนมุมน้ำเงิน จำชื่อไม่ได้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันเอาละครับ เริ่มยกที่หนึ่งเป้งนะครับ ตั้ง ยับซ้ายยับขวาครับโอ้โหปีเตอร์พ่อบ้านอเมริกาครับยับ ไม่รัวหมัดไม่หยุดเลยครับโอ้ทำเอาฝ่ายน้ำเงินก็ตั้งรับ ไม่หยุดหย่อนเลยครับ ฮุกขวาฮุกซ้ายฮุกขวาฮุกขวา ต่อยท้องต่อยท้อง ต่อย โอ้โดนเข้าไปนะครับหนึ่งหมัด โอ้ตอนนี้ปีเตอร์โดนหมัดเข้าไปครับ ก็ มึนๆไปนะครับเอายังไม่หยุดครับรัวหมัดไม่ยั้งนะครับโอ้ยโดนไปแล้วครับ ส่วนมุมน้ำเงินก็ตั้งการ์ดเปิดบางครั้งก็เปิดนะครับปีเตอร์ก็เข้าไปครับรัวไม่ยั้ง ตามเข้าไปเอาโดนไปนัดหนึ่งครับ เกือบน็อกเหมือนกัน ยับซ้ายยับขวายับซ้ายยับขวาโอเคครับเอาพุงพุง ครับต่อยช่วงล่างต่อยลำตัว แล้วก็ นะครับเอาเดี๋ยวฮุก พลาดไปครับเมื่อกี้หมัดฮุกพลาดไปครับ เอาซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวา โอ้ตามเข้าไปครับซ้ายขวาตามเข้าไปครับ ลำตัวลำตัวซ้ายขวาลำตัว โดนเข้าไปบ้างครับ หยุดโอ้โหปีเตอร์ต่อยรัวไม่ยั้งนะครับตามเข้าไปครับอัพซ้ายขวาซ้ายขวา ตอนนี้นะครับมุมน้ำเงินแตกแล้วนะครับเริ่มแตก นะครับเริ่มมีการบวมนะครับ ก็ครับปีเตอร์ตามเข้าไป น้ำเงินตั้งการ์ดไม่หยุดนะครับปีเตอร์เอา โอ้โหครับเจอฮุกขวาลงไปนอนแล้วนะครับ นับทำการนับ1 2 3 4 5เอาโอเคสู้ต่อได้ โอเคครับสู้ต่อ เอาโดนครับโดนเอาโอ้โหไม่ทันไรครับปีเตอร์พ่อบ้านอเมริกาก็เอาคู่ต่อสู้น้ำเงินล้มลงไปเป็นครั้งที่2นะครับ นับครับ6 7 8เอาต่ออีก เอาสู้ต่อครับโหน้ำเงินนี่ก็ โอ้โหตอนนี้นะครับก็เวลาระฆังหมดยกนะครับช่วยไว้นะครับตอนนี้พักยก 1 นาทีนะครับ ตอนนี้เราพักโฆษณานะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ เอาละครับในระหว่างพักยกนะครับเรามาดูตัวอย่างเกม Gun Club อเมริกากันนะครับเกมนี้ราคาไม่แพงนะครับแถมยังมีภาพที่สมบูรณ์เสมือนจริงมากนะครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับการ gameplay นะครับยังต้องมีการแล็กสไลด์นะครับหรือมีการ เปลี่ยน magazine อีกนะครับอ้าวเรามาดูกันตัวอย่างของเกมกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา แล้วก็จะมีการเก็บเงินนะครับเพื่อไปซื้อ Option Accessory นะครับไม่ใช่จะเป็นไฟฉายหรือเป็น Red Dot Holographic นะครับหรือว่าแม้กระทั่งซื้อกระสุนนะครับเป็น แจ็คเก็ต hollow point นะครับหรือกระสุนหัวระเบิดมาแทนกระสุนธรรมดานะครับ โอเคครับก็ใกล้หมดเวลาพักครับกรรมการเข้ามาครับเตรียมตัวครับ5 4 3 2 1 0โอเคครับเริ่มยกที่2ได้ครับ ปีเตอร์เข้าไปครับรัวไม่ยั้งครับพ่อบ้านอเมริกาเราเอาครับซ้ายขวาซ้ายขวาครับ จะเปิดลำตัวเป็นอันขาดนะครับ เกิดเปิดลำตัวปีเตอร์ก็ต่อยลำตัวเลยนะครับ ซ้ายขวาโอ้โหเจอไหมครับ ก็เอาโดนเข้าไปแล้วครับ เป็นลงไปนอนเป็น KO ครั้งที่3นะครับแต่ว่าทำไมเกมนี้ไม่มี 3KO ไม่แน่ใจนะครับกรรมการนับสู้ต่อได้นะครับ โอเคป้าบป้าบ ป้าบป้าบ ป้าบ นะครับซ้ายโอ้ปีเตอร์ก็โดนเข้าไปครับหมัด ฮุก ของฝ่ายน้ำเงินนะครับ แต่เข้าไปไม่ยั้งครับไม่ยั้ง ตอนนี้นะครับก็ดูเหมือนจะเริ่มอ่อนแรงลงนะครับคงจะเหนื่อยนะครับหมัดแย็บก็เริ่มอ่อนแรงลงนะครับ แต่ก็ ยังไม่ยั้งนะครับ ฝ่ายน้ำเงินเปิดเมื่อไหร่ปีเตอร์ก็เข้าไปอ้าวลงไปอีกแล้วครับ KO เป็นครั้งที่4นะครับ โอ้กรรมการนับครับ4 5 6 7 8สู้ต่อได้นะครับโหฝ่ายน้ำเงินนี่ทนจริงๆครับเอาเข้าไปครับเข้า ป้าบโดนครับขวาครับ ตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เห็นว่าตาบวมนะครับตาแตก ตาซ้ายของฝ่ายน้ำเงินก็ บวมนะครับคงมองไม่เห็นโอ้แต่ตอนนี้ปีเตอร์โดนหนักนะครับ เริ่มมึนครับเริ่มมึน ต้องอยู่ห่างๆก่อนนะครับ โอ้ ปีเตอร์ไม่ค่อยตั้งการนะครับ เอาแต่ต่อยอย่างเดียวนะครับทั้งแจ๊บทั้งฮุก เข้าไปนะครับเข้าไป ฝ่ายน้ำเงินก็เปิด หน้า เปิดคางรอเลยนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจครับทำไมปีเตอร์ไม่ค่อยได้เสยปลายคางเท่าไหร่นะ ว่าตอนนี้เริ่มเหนื่อยอ่อนนะครับทั้งคู่เริ่มเหนื่อยอ่อน โดนก็ไม่ลงครับไม่ลงเอาเกิดอะไรขึ้น เอาหมดยกครับหมดยกหมดเวลา <sighs> เข้า มุมนะครับตอนนี้ก็พักนะครับเราจะพัก โฆษณานะครับเดี๋ยวมาเจอกัน โอเคครับเกมนี้นะครับเป็นเกมเบสหรือเกมเหยื่อนั่นเองครับเป็นเกมตกปลาเพลินๆนะครับผู้ใหญ่เล่นได้เด็กเล่นดีนะครับก็สมจริงสมจังหน่อยๆนะครับมีการเหวี่ยงเบ็ดแล้วก็มีการที่ว่าถ้าหากเรา กระตุกคันเบ็ดเร็วเกินไปนะครับปลาก็ไม่ติดเบ็ดนะครับแถมยังมีการถ้าเรา ลากปลาเข้ามาเร็วเกินไปนะครับเอ็นอาจจะขาดได้นะครับก็เล่นเพลินครับก็ฟรีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราจะเอา add on หมายถึงว่าถ้าเราจะเพิ่ม location ที่เราจะไปตกเบ็ดเพิ่มขึ้นนะครับเราก็ต้องเพิ่มเงินซื้อเข้าไปนะครับไม่งั้นก็ 4-5 location แรกก็จะให้เล่นได้กันฟรีๆนะครับเกมนี้เพลินมากนะครับแนะนำนะครับ ครับเหลือ10วินาทีครับ ก็จะเริ่มยกที่3นะครับกรรมการเข้ามานับนะครับพร้อมไหม4 3 2 1โอเคครับเริ่มยกที่3ครับ ออกปีเตอร์เริ่มไปก่อนเลยครับซ้ายขวาซ้ายขวาครับ ปีเตอร์นะครับก็มี เป็นอาวุธนะครับก็คือ หมัดฮุกขวานะครับ ส่วนใหญ่จะแจ็บซ้ายนะครับ แจ็บซ้ายนะครับแต่ก็มีฮุกขวาเป็น อาวุธสำคัญนะครับ ก็ จะ เปิดเมื่อไหร่นะครับมีช่องว่างเมื่อไหร่ปีเตอร์ก็จะแจ็บเข้าไปนะครับตอนนี้แจ็บหนักมาก เริ่มครับตัวซ้ายขวาซ้ายขวาครับส่วนใหญ่จะเป็นออกมาซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะมี footwork เท่าไหร่นะครับ เข้าไปทื่อๆนะครับถือว่าตัวใหญ่นะครับทนหมัดนะครับ จะเห็นว่าคู่ต่อสู้นะครับคือมุมน้ำเงินเนี่ยฝ่ายน้ำเงินเนี่ย ก็ไม่ค่อยจะได้ออกหมัดเท่าไหร่นะครับออกมาก็ถูกสวนทันที ฝ่ายน้ำเงินก็ดูเหมือนจะหมดแรงนะครับออกหมัดก็ค่อนข้างช้านะครับ แต่ก็เช่นกันนะครับดูเหมือนกับว่า ปีเตอร์พ่อบ้านอเมริกาเองนะครับก็ จะหมดแรงแล้วเหมือนกันนะครับออกหมัดก็ยับยับเบาๆนะครับไม่ค่อยจะมีน้ำหนักสักเท่าไหร่นัก ครับออกเริ่มมั่วครับ เริ่มออกหมัดมั่วแล้วครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาครับส่วนใหญ่ก็ซ้ายขวาซ้ายขวา ตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินเริ่มเลือดออกนะครับเริ่มมีแผลนะครับ เลือดเข้าตาบ้างผมไม่แน่ใจ นี่ครับปีเตอร์ไม่หยุดนะครับแต่รู้สึกจะ ไม่หนักไม่แรงนะครับไม่หนัก เป็นจับจะส่วนใหญ่นะครับ ตอนนี้การ์ดของฝ่ายน้ำเงินเริ่มตกนะครับการ์ดเริ่มไม่ตั้งนะครับ เกิดอะไรขึ้นหมดยกที่3ครับเอาละครับ กรรมการนับคะแนนนะครับ
Ladies and gentlemen, going to the scorecards, the judges have determined by unanimous decision,
ส่วนกรรมการลงมติเป็นเอกฉันท์ว่าผู้ที่ชนะ คือ
your winner is the red corner.
ฝ่ายแดงเฮ้นะครับชัยชนะเป็นของพ่อบ้านอเมริกานะครับทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ สำหรับสปอนเซอร์ของเราก็คือนะครับช่อง ปีเตอร์พ่อบ้านอเมริกาเองนะครับ